อ่าน้องเราจะแนะนำ วิธีฟิชชิ่งกันนะน้อง เอาไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อได้ใช้ประโยชน์ เอาแนะนำเลยนะ ก่อนอื่นก็ เว็บที่เราใช้อ่ะเป็น grabify เดี๋ยวพี่ส่ง ลิงก์เว็บไปให้ วิธีการก็อ่ะพอเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วเนี่ย ก็ล็อกอิน register ไว้หน่อย สมัครเป็นสมาชิก ลงทะเบียน เพราะว่ามันจะเก็บประวัติอะไรการ ที่เรามีกี่ครั้งกี่ครั้งอ่ะมันก็จะเก็บประวัติไว้ เนี่ยของพี่มี เยอะเลยเนี่ยเนี่ย ออนเก็บประวัติไว้ คราวนี้วิธีการใช้งานนะนะ พอเข้ามา register เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้ามาเสร็จมันก็จะ เข้ามาเราก็ไปที่หน้า home หน้าแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นหน้านี้ วิธีการก็คือเรา เอาลิงก์ ยู อาร์ แอล ไหนมาก็ได้ ยกตัวอย่างของพี่เนี่ย ที่เคยทำไอ้พวก เว็บที่มันรับทำเว็บพนันพี่ก็เลย หาเว็บพนันสักเว็บ มา เพื่อจะแกล้งบอกไอ้ที่เว็บที่ทำรับทำเว็บพนันบอกว่า ชอบ อยากอยากได้เว็บลักษณะเนี้ย อยากได้เว็บลักษณะเนี้ย เราเราก็ มาสักเว็บอ่ะ เอาง่ายอันนี้ อะไรวะ เอาเว็บพนันอันนี้นะ เนี่ยเราก็ก๊อป ยู อาร์ แอล เข้ามาเลย พอก๊อปมาก็มาวางตรงนี้ อ๋อมันยาวจังวะ เอาชื่อจริงๆยาวๆก็ได้ แต่พี่จะเอาสั้นๆมันก็มีแค่นี้ .com แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็คลิก create ยู อาร์ แอล มันก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมา เราก็บันทึกไว้หน่อยว่า อ้าว เว็บ พนัน อันนี้บันทึกไว้ให้เราจำได้ว่าอันนี้มันเป็นอันไหน เสร็จแล้วเนี่ย เขา เห็นบรรทัดแรกใช่ไหม บี เค link อะไรเนี่ย dot com เนี่ย พอทำเป็นเว็บเว็บที่มัน phishing ได้อะมันก็จะเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น grabify link อะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมตรงตรงตรงบนบนบนไอ้แท็บตัวหนังสือสีเขียวเนี่ย ก็เวลาจะเอาไปใช้ก็ copy มันก็จะ copy grabify link แต่คราวเนี้ย เวลาเราเอาลิงก์ไปให้เป้าหมายเราอะมันก็จะเขียนว่า grabify link เนี้ยบางทีเขารู้ ก็ กันว่าไม่ให้เขารู้เนี่ย ลอง change domain ไอ้แท็บเขียวๆนะ กดไปที มันก็จะมีโดเมนให้เราเลือก เห็นไหมโดเมน grabify link มันน่าจะรู้ไว้ ลองมาเลือกอันอื่นดิ ก็เนี่ยดู ดูว่าจะเอาอันไหน มันก็จะเปลี่ยนโดเมนให้เรา สมมติอันเอาอันหนึ่งนะ เนี่ย เราเปลี่ยนแล้ว กดเปลี่ยนแล้วก็ close เสร็จมันจะเป็นอะ เปลี่ยนเป็น customer support คลิกอะไรเงี้ยเออชื่อนี้มันก็ ไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วคราวนี้เออเมื่อกี้ยังไม่ได้เซฟไว้เนาะเว็บพนันใหม่ นี่นะแล้วก็ save note ไว้หน่อย คลิกตรง save note เนี่ยอ่า อ่า save แล้วคราวนี้เราก็ Copy ไปใช้ได้เลย ตรง Copy ตรงนี้อ่า Copy ไปแล้วก็เอาลิงก์เนี้ย ไปส่งให้เป้าหมายเรา พอเป้าหมายเห็นเนี่ย มันก็จะเห็นเป็น ถึงจะเป็นตัวหนังสือคำว่า customer support อะไรเนี่ย ลิงก์เป็นชื่อนี้แต่กดเข้าไปมันก็จะเป็น เป็นเว็บนั้นแหละ เป็นเว็บที่เรา ที่เรา เอามาแปลงตอนแรกอ่ะ อ่า แล้วก็คราวนี้มันก็จะมาดูผลได้ว่า ตอนเนี้ย เวลาจะดูเราก็มาดูว่า my link เนี่ย มันก็จะขึ้นในการสุดท้ายเว็บพนัน เห็นไหม เวลากดดูก็เข้ามากดดูที่ตรงรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดเลย มันก็จะมีผลว่าตอนนี้มีใคร เข้าหรือยังมันจะมีผลบอกตรงข้างล่างเนี่ยเป็นรายการที่หนึ่งสองสามมันจะบอก ไอ พี บอกมือถือบอกอะไรเท่าที่มันหาได้นะ ส่วนใหญ่เนี่ย ต้องใช้ ใช้เป็นส่งข้อความก็ได้ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปก็ได้ลิงก์เนี่ยหรือว่าส่งใน ไลน์ แต่ Messenger นี่ไม่ได้ โอเคนะน้อง ลองทำดูน้องลองเอาไปใช้เพื่อมีประโยชน์